กิจกรรมปั่นจักรยานปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดี ได้เสร็จสิ้นกิจกรรมสนามที่สาม จากจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณที่สนามหน้าวัดห้วยสะพาน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายสมจินต์ ชาญกระบี่ ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ เจ็ด ประธานในการมอบเหรียญสำหรับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจักรยาน ปั่นทางไกลตามรอยทวารวดี โดยมีอาจารย์สมพร ปานโต ประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย การแสดงของผู้สูงอายุชมรมบ้านห้วยสะพานในชุด ร่อยพรรษา และการแสดงกลองยาวของเด็กนักเรียนวัดห้วยสะพานให้การต้อนรับนักแข่งขันจักรยาน ปั่นทางไกลตามรอยทวารวดีกิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดีจัดโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ เจ็ด ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างการรับรู้ของอารยธรรมทวารวดีเป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป ผ่านการเดินทางด้วยจักรยาน ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยว และเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวโดยจักรยานในพื้นที่พิเศษ เจ็ด และกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง โดยการแข่งขันกำหนดจัดขึ้นทั้งหมด สาม เส้นทาง สาม จังหวัดได้แก่เส้นทางที่หนึ่ง จังหวัดราชบุรี ถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง จังหวัดกาญจนบุรี ถึงจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม จังหวัดสุพรรณบุรี ถึงจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนานในกิจกรรมเกมบนเส้นทางการปั่นพร้อมความรู้ และความเพลิดเพลินของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และสุขภาพในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง กิจกรรมทั้งหมดเป็นไปตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจักรยานปั่นทางไกลตามรอยทวารวดี สนามที่สาม ในช่วงเช้าได้ทำพิธีเปิดการจัดกิจกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ วัดพระเขาศรีสันเพชรยาราม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจักรยานได้มุ่งหน้าสู่ ณ วัดสะลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ผ่านวัดทิพย์สุคนธาราม อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมมุ่งหน้าสู่ชุมชนบ้านห้วยสะพาน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคุณหวานหวาน อรุณนภา พานิจรูน ดาราสาวหน้าหวาน เจ้าของฉายานางฟ้านักปั่น ได้ร่วมปั่นกับนักปั่นจำนวนมากกว่า สี่ร้อย คนในเส้นทางนี้ด้วย และเข้าสู่เส้นชัยมุ่งหน้าสู่ชุมชนบ้านห้วยสะพาน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม